ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ที่ map นะฮะ อยู่ที่ map ที่เรา อยู่ที่ map ที่เราติดอยู่ในเกาะนี้มันคือ map อะไร ช่วยด้วยพี่เป้ map อะไรวะเนี่ย
หลังจากเราเอาชีวิตรอดกันมาหลาย map นะครับผมเราก็เรือมาติดอยู่ที่นี่ครับ เกาะน้ำแข็งครับผม
อันนี้ก็เป็น
เนื้อหาของ map นี้นะครับ เราก็จะมาติดเกาะกันอีกแล้วครับ แต่ว่าเกาะนี้จะพิเศษกว่าเกาะอื่นครับ เพราะว่าเกาะนี้จะมี challenge ให้เราทำทั้งหมด เก้า อย่างนะครับ
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทางบ้าน request ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเป็นด่านที่สิบนะครับ เพราะตอนนี้ตอนนี้ด่านที่สิบก็จะว่างอยู่ เกาะนี้จะมีทรัพยากรจำกัดมากครับผม เราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ
โอเคฮะก็วันนี้มีน้องอีกคนหนึ่งมาเล่นครับวันนี้เล่นได้แค่สามคนจริงๆกับคนตอนนี้คน standby เราในห้องอยู่ทั้งหมด แปดคน
เต็มเลย
<laughs> รอ standby แปดคนนะฮะตอนนี้ก็
นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family อย่างเช่นเคยนะครับผม ผมไอเป็นกวินนะครับโบ๊ทคุงแล้วก็น้องคิมคุงนะครับ
yes sir yes sir
สวัสดีครับโอ้ย
จิมมี่เบบี้ร็อกโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอเคทีนี้
แม่
อ่าสำหรับแบบนี้โบ๊ทคุงตรงนู้นมีกล่องเห็นปะเห็นปะ โบ๊ทคุงเห็นปะ
ไหนอยู่ไหน
เห็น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 ไหม
นู่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มอง
คิม
ครับ
เพิ่มเสียงไม้โดดลงไปเลย ไปเก็บกล่องมา
ไปครับคุณทีมลุยเฮ้ยโบ๊ทคุงไปเปิดดีกว่าจะได้เห็นในกล้องด้วยไปเลย
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะอ่านกฎให้ฟังระหว่างที่โบ๊ทคุง
ดูฮะดูตอนท้าโดดนะฮะเฮ้ย
เขาเขาเขามีเขามีหูแมวนี่แมวน้ำนี่นะ
ได้ชุบตบตบ
เอาเอาถึงโป๊ะเดี๋ยวก่อนฮะ
ไม่ไม่
เราตั้งชื่อแบบนี้ว่า Ice Quest นะครับผมอ่าภารกิจที่เราต้องทำครับภารกิจแรกปลูกต้นไม้ครับอันที่สองสร้างเครื่องผลิตหินครับ
เฮ้ยมีเบ็ดฮะ มีเบ็ด
เฮ้ยมีเบ็ดเหรอ
ใช่เกี่ยวได้
เฮ้ย
อันที่สามครับ
ไหมพี่เกี่ยวเกี่ยวเบ็ดได้เลย
ครับผมเออฮะฮะ
ไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้วพี่
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อกับเบ็ดได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋
พี่
อ๋อโอเคโอเค
อ อันที่สามครับค้นหาเครื่องมือแอตแลนอะค้นหาเมืองแอตแลนติสโบสมันมีเมืองแอตแลนติสด้วย
เนี่ย เนี่ย เฮ้ยเมืองแอตแลนติสทั้งเอาจริงตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยดูไม่เคยเห็นเมืองแอตแลนติสแล้วนอกจากที่เขาทำหนังสร้างมาเดี๋ยวไม่เคยเห็นจริงๆว่าเป็นเมืองแอตแลนติส
อาจจะ
อ่าเดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน
อะไร
ที่ที่ไททานิกชนป่ะพี่ที่ไท
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ละ
ทานิกชน
ไม่ใช่ครับอันนั้นมัน
ไม่ใช่ละ
iceberg ครับอ่าสร้างประตูนรกครับสร้างฟาร์มไก่สร้างโต๊ะ
เอา
enchant ผสมยาแปลว่าแถวนี้มันจะต้องมี item ที่สามารถเอามาสร้าง item พวกนี้ได้
ฮะ
แล้วก็ craft เกราะเหล็กทั้งชุดหนึ่งชุดครับแล้วก็สร้างฟาร์มคุกกี้ ภารกิจแต่ภารกิจดู
คือ quest
chill มากเลยแต่ว่าเท่าที่ดูแม่งโคตรยากเลยแต่ที่โอเคครับ
คือ quest ที่ทุกคนต้องทำ
ไปครับแยกย้ายครับใครเจออะไรเดี๋ยวเรียกหน่อยนะฮะ
โอเค
โอเคฮะเราขอสักครู่หนึ่ง
ครับผมเอาสองเท่าเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีนั้นเป็นน้ำแข็งอะ
โอ้ยทุบแล้วน้ำมันแตกด้วยอะโบ๊ทมันถึงน้ำแข็งแตกเป็นน้ำอะ
โอเคครับพี่ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งมันจะทำให้เรามองเห็นง่ายมากครับพี่
พี่ว่ามันมันยากลำบากมากเลยนะกับการจะทำลายของอะไรแต่ละอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหนาว ฝนตกพี่
โอ้ยตกทำไมตอนนี้โอ้โห
อุ้ยฟ้าผ่า โอ้โหพระเจ้าจอร์จลืมเพิ่มเสียงโทษทีฮะเมื่อกี้ไม่มีคนได้ยินเสียงนะฮะ เออ
เอาละครับ
เออพี่เป้ฮะ
โอ้
ครับผม
ได้หมวกครับ
ได้ยินไหมพี่
อ่ามีหมวกอยู่ในกล่องอะครับ
โอเคชัด โอเคได้ยิน
ได้ยินไหมเอ่ย
โอเคได้ยินครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไปเพิ่มเสียงแป๊บนึงครับโอเคฮะก็มาต่อเราไปเพิ่มพี่ไปได้ไปเพิ่มเสียงไหมครับนะฮะโอเคลืมไปลบเสียงเฉยเลย
เอ้ยโบ๊ทคุงโบ๊ทคุงที่เจออันนี้
เออ
เจออันนี้ครับ
ไหนพี่ เจอดอส
นี่ครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่วางกล่องไว้ข้างล่างโบ๊ทคุงตามพี่มานี่
อุ้ยโอ้โหน้ำไหล เฮ้ยมีลาวาข้างล่างเลย
โอ้โอ้โอ้ ครับ
เฮ้ยผมผมนึกว่ากล่องผมได้ผมได้ทรายไอ้ผมได้ดินว่ะ
แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ยได้ ได้ได้การหายใจสองพี่โอ้แจ่มเบย
ผมวาง
บวกการหายใจสอง
เฮ้ยโบ๊ทได้การหายใจสองโบ๊ทบอกงั้นพี่ขอยืมหมวกหน่อยดิเดี๋ยวโบ๊ทปลูกต้นไม้ให้พี่หน่อย
โอเคพี่ใช้ผมปลูกต้นไม้อะ
โอ้ยโอ้โหหมวกไม่จะตก
เฮ้ยตกตกตก
เฮ้ย drive ham โบ๊ทโบ๊ทตรงนู้นมันเหมือนมีอะไรอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวโบ๊ทเอาหมวกไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคิมฝากดูแลเกาะหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปสำรวจตรงนู้นหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเขาให้ปลูกข้าวด้วยเหรอพี่
มีมีข้าวด้วยเหรอ
เขาให้ปลูกอะไรเราต้องเก็บเราต้องเก็บดอสดอสดอสไปใช่ปะ
ข้าว
เจิร์ดเจิร์ดดินดิน
เดิร์ดเดิร์ดดอสเดิร์ดเดิร์ดเป็นเดบะปะเจปะติตะปุ
เดิน ดินดิน อุ๊ย
แม่ง เล่นอะไรของกูวะ
โบ๊ทคุงครับเวลาลงไปขุดระวังด้วยนะฮะน้ำมันแข็งเร็วมากถ้าโบ๊ทคุงติดอยู่ข้างล่างก็ตายห่าเลยนะฮะ
โอเคครับพี่
น้ำมันแข็งเร็วมาก
โบ๊ทคุงเอาเอาหมวกไปใส่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนู้นเห็นอะไรแปลกๆมา
เอ๊บ หมวกหาย เสียงเหมือนคนใครทุบกระจกบ้านผมวะ ไปเฮ้ย
บอกมาทางนี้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 
ทางไหนพี่ มองไม่ค่อยเห็น
คืองี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทุกแบบที่พวกผมเล่นกันคือมากันแบบโง่ๆนะครับไม่รู้เหี้ยอะไรทางนั้นนะครับแล้วก็เล่นกันเลยนะฮะ
ฮะ โอเคครับ
เห็นอันไหนถูกใจเราก็ไปกันเลยโบ๊ทคงเห็นข้างล่างนั้นปะ
เฮ้ย น้องๆที่ request ส่งมาให้นะที่สองสามแบบที่ส่งมาให้นะก็ขอบคุณมากนะที่ร่วมกิจเอ้ยไม่ได้ร่วมกิจกรรมคือส่งมาให้พี่ cast ก็คือเดี๋ยวเราจะ cast แน่นอนนะแบบที่น้องๆส่งมาให้กัน โอเค
โบ๊ทคุงน้ำเย็นมากอะโบ๊ทคุงขอความอบอุ่นหน่อยพี่
โอ้ โอ้โหเย็นเฮ้ยถุยถุยโอ้พี่จะเลดอย่างเดียวเลย
เอาละ พี่จริงๆเลยไม่พี่ต้องการแบบโกโก้ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ณจุดจุดนี้ ณ จุด
อ๋อ
เฮ้ยโบ๊ทคุงข้างล่างมันมีอะไรด้วยอ่ะ
ข้างล่างมีอะไรวะพี่
ไม่เห็นหรอข้างล่างอ่ะมัน
ข้างล่างพระจันทร์ไง
ข้างล่างเนี่ย
จัด
ปลาหมึกไง
ข้างใต้เนี่ย ข้างใต้ปลาหมึกลงไปอีก
ผมไม่ได้ปรับแบบไกลสุดนะเดี๋ยว
เดี๋ยวโบ๊ทคงเดี๋ยวอันเดี๋ยวโบ๊ทคงมาตรงที่พี่อยู่นะแล้วเดี๋ยวดำลงไปพร้อมกันเราจะดำลง
ดำดำมาดำดอตีหนึ่งตีสองจุดน้องมาดำจ้าจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆเลย
จะมืดแล้วพี่
เร็วๆเราต้องรีบไป มันมันไม่ generate บนน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ หรือเปล่าวะไม่รู้ถ้ามันจะ
ไม่รู้
generate บนน้ำแข็งก็เรื่องของคุณคิมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเสาแท่งสามเหลี่ยมมารูด้าปะเนี่ยพี่
เฮ้ยมันมีแสงพุ่งขึ้นมา
มันในแสงวะเขาไม่เห็นแสง
เฮ้ยอะไรอ่ะงั้นโบ๊ทเราลองดำลงไปดูข้างใต้แสงกัน
เฮ้ยที่การหายใจที่การหายใจครับ เฮ้ยเฮ้ยตก
เอาละครับ
เฮ้ยมันเป็นเมืองเหรอ
นั่นคือเรื่องราวของ
เฮ้ยอะไรอ่ะโบ๊ทพุ่งหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่นคือเรื่องราวของสองหนุ่มไทย
เฮ้ยพี่เป็นเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันที่กั้นหายใจนี่หว่า
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เป็นเมือง
เฮ้ยอะไรวะ
พี่เป้ฮะเอ้ยถึงเมืองแล้วครับ
เฮ้ยเอาแอตแลนติกถูกซ่อนอยู่ที่นี่นี่เอง
แอตแลนติก
อ้าวสรุปนั่นเป็นเมือง
ใช่แอตแลนติกเลยอ่ะเฮ้ยมีเสียง เอ็น พี ซี ด้วยหมายความว่าไงวะ
หมายความว่าไงพี่ตอนนี้หาที่หายใจก็เถอะหมายความว่าไง
นี่เอ้ยพี่เจอ เอ็น พี ซี แล้วเจอกล่องแล้วโดของจากกล่องเอ็น
หนึ่งพี่เข้าไม่ได้เป้ช่วยด้วยเข้าไม่ได้
พี ซี เข้ามาเร็วบนคุงเข้ามาเร็วส่ง
เข้าไม่ได้นี่เราเรียนเสียง เอ็น พี ซี ก่อนดังมาก ดังมากฮะ
อ่า
เฮ้ย เอ็น พี ซี อะไรเนี่ยมีไก่ย่าง
บดคุงบดคุงครับรู้สึกว่าทุกบ้านนะครับจะมีกล่องอยู่แล้วกล่องจะมีของเดี๋ยวเราไปเราไปเอาไปขโมยของกัน
คืนก็ลำ
บ้านไหน บ้าน บ้านไหนที่เราขโมยของแล้วเราจะเปิดประตูทิ้งไว้นะครับเป็นสัญญาณนะฮะบดว่าเราไปบ้านนู้นกันบ้านนู้นยังเปิดอยู่เข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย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 บ้านนี้ อุ้ยทรายครับ
โอ้โหทรายเต็มเลย
โอ้โหทรายแม่ง
มีประโยชน์แน่ๆมีประโยชน์แน่
ทรายที่เป็นทรายที่เป็นดาราครับพี่
ถุย
ๆไม่ใช่เฮ้ย
มัวแล้วคนละทรายแล้ว
รู้จักแต่ไผ่อะ
แล้วทรายไหน
เออเรียกไผ่อะไผ่ฮอก
โบ๊ทโบ๊ทคนดังโบ๊ทโบ๊ทคนดังคนดัง
ไป นั่นเอาละเอาละ
คนดังเอาอีกแล้วมุกนี้แม่งทั้งปีฮะ
คนดังโบ๊ทโบ๊ทมา คนดังคนดัง
ไผ่ฮะโอเคทั้งปีอะเล่นไผ่เขาให้ทุบ
ไป
เขาให้ทุบเมืองใต้น้ำได้ไหมครับพี่
เขาเห็นเขาบอกว่าเขาทุบทุบได้หมดนะแต่ว่า เราต้องมีมารยาทนิดนึงอะแล้วพี่ก็หยิบ pickaxe ขึ้นมา
ผมรู้ถ้ามันทุบมันจะเป็นยังไงพี่เป้มันทุบมันจะเป็นยังไงครับ
โอ้โหโบ๊ทมึงจะทำทำไมวะ
<laughs>
เติม
แทนที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างนี้กันเออว่ะทำไมเราไม่
ผมมอง
เออว่ะ
มาอยู่ข้างล่างนี้
สรุป
เออ
เออเนาะ
ต้องย้ายของไปที่นั่นใช่หรือไม่
ว่ะ ใช่
เฮ้ยโบ๊ทนี่มันฟาร์มเกษตรกรรมนี่ว่ะเฮ้ยคุณดูดิ
ฟาร์มเกษตรกรเกษตรกรรมอะไรพี่
ไม่เนี่ยดูดิเป็นฟาร์มเลยอ่ะเอ้าเฮ้ยนี่มัน เฮ้ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเฮ้ยจริงว่ะเราเราไปวนๆหาของรอบๆนี้กัน
ฟาร์มฟาร์มนี่คือการเก็บตังค์ไว้ออกของนะครับเพื่อจะได้ไปแก๊งครับ
ใช่ใช่ถุยคนละฟาร์ม
ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
แล้ว ไม่ได้ฮอน
เอาเหรอเหรอ
ไม่ได้เอลเอล
เอาเหรอ เออผมก็นึกว่าฟาร์มยังไง
โอ้คน
โบ๊ทโบ๊ทช่วยด้วยหายใจไม่ออก ไม
ไม่ใช่พี่
สายปอด่ครับสายปอด
พี่เป้ต้องเอามือปิดจมูกพี่เป้ครับเอามือเอามือเอามือบีบจมูกด้วยพี่
อ่ะ
พี่เป้หายใจไม่ออกครับพี่ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
คือ หายใจไม่ออกครับช่วยด้วยครับ
หายใจไม่ออก โอ้ยยังชั่วโอ้ยยังชั่วพี่
วันนั้นครับพี่ไปเจอหมอมาฮะพี่บอกหมอเออเออคุณหมอครับผมหายใจไม่ค่อยออกเลยครับทำไงดีครับ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
หมอเป็นอะไรครับ
อ่าไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องหายใจเข้า ก็ก็หายใจหายใจไม่ออกใช่ไหมครับก็หายใจเข้าสิครับ
ครับ
ครับหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ไปหาหมออีกเลยครับพี่อะ
เออพี่เป้ครับผมไปเจอหมอคนหนึ่งพี่
ครับผม
เป็นหมอดูเขาถามผมว่าผมเอาอะไรมือให้เขาดูปั๊บเขาถามว่า
ว่า
ราศีอะไรพี่
อืมแล้วโบ๊ทตอบไปว่าอะไร
แล้วเขาบอกแล้วผมก็บอกว่าอ๋อราศีเทาราศีขาวราศีน้ำตาลครับเขาก็ด่าพ่อมึงอ่ะ
บอกว่าอะไรครับบอกว่าอะไร
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าอะไรราศีเขียว
พี่นี่ เขาถามผมราศีอะไรผมก็ตอบเขาพี่ราศีเทาราศีขาวราศีน้ำตาลผมตอบผิดตรงไหนวะพี่
เออก็ไม่ผิดนะพี่ว่ามันก็ถูกอยู่
เออเขาเลยเขามาด่าพ่อผมอ่ะ
เออถูกถูกห้น้ามึงอะโบ๊ท
โอ
เออ
โบทคุงครับพี่ว่า
แทบ
ครับพี่
แทบอยากจมน้ำ
พี่เจอเมล็ดแล้วฮะโบทคุงครับ
เมล็ดอะไรพี่
มาเลย
โบทคุงอยู่ไหนครับ
ผมเจอไข่พี่
จาน
เฮ้ยเจอไข่
ใช่
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับเราเจอไข่ครับผมโอ้โห
เจอไข่
ไข่เป็นไงครับ
ไม่รู้มันคือไข่อะไรนะครับ
คือไข่
โบทคุงมานี่โบทคุงมานี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยพี่เจออย่างละสองใบอะ
ว้า
ไอ้พวกพี่อยู่ตรงไหนกันเนี่ยผมเข้ามาอยู่ใน
โบทคุงเข้ามาในนี้เร็ว
ผมเข้ามาโลกใต้น้ำนะ
ลงมาเร็วนี่โบทคุงผมเจอนี่ครับอันที่หนึ่งครับอันนี้ครับอันที่สองครับ
เฮ้ยมีม้า มีแกะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับนี่ครับ
นี่คือนี่ใช่ไหมพี่
นี่คือเมล็ดพันธุ์ครับผม
มี มี มีม้า
โอ้
โอ้ยนี่เราจะปลูกพี่เป้
ผมอยู่ห้อง
เฮ้ยโตแล้ว
ผมอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่ เอ๋
เก็บครับ
แต่เอ๋ น่าจง
จะเอ๋
เออพี่กำลังจะหายใจไม่ออกตายนะฮะ
ปิดจมูกเราหายใจไม่ออกให้ปิดจมูกพี่เป้ โอเคได้แบบอรรถรสในการเล่นนิดนึง
เรียกเรียกมาดูที
อ่า คุณคุณคิมครับบ้านไหนที่เราโดแล้วเราจะไม่ปิดประตูนะครับเราจะเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ
จัดไปครับ
ครับเพื่อได้รู้ว่าอ่าบ้านนี้เราผ่านมาแล้วนะครับเราเรียบร้อย save แล้ว
บ้านนี้บ้านนี้ที่รัก
save แล้วครับ
เมล็ดแตงโมอะเค็มพี่เค็มเค็มแล้วก็ต้องเซ็นใบรับรองนะพี่ตอนเคมเสร็จนะพี่มันต้องยืนยันเจ้าของรถนะครับพี่
เกมแล้ว
ครับครับได้ได้ครับได้ครับ
นั่น
จะเอากูทุกมุกเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
จะจะไม่เกรงใจจะเล่นกันทุกมุกเลยใช่ไหม
รับประกัน
หาฮะ
รับ
ไม่ฮะตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำนะพี่ตอนนี้เราเราเราโอ้เล่นลำบากว่ะ
รับประกัน
เอาหายใจไม่ออกเลย
แม่งมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งบีบจมูกโอเคตอนนี้เราอยู่เราเราเราพวกเราว่ายน้ำพวกเราให้มือบีบจมูกนะโอเคปะ
ครับครับ
โอเคนะ
อันนี้คืออะไรพี่โบ๊ทมันให้เขาให้กดปุ่มอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะไหนไหนไหนตรงไหนอะ
นี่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 ตรงกลางหอคอยพี่ตรงกลางหอคอยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
พี่ฮะตรงนี้ครับพี่
เขาบอกว่า
ตรงนี้ครับพี่เร็วๆครับพี่เร็วๆครับพี่ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะเร็วๆพี่
เออเร็วครับพี่เร็วครับพี่
เร็ว
ชิดซ้ายเลยพี่ชิดซ้ายเลย
ติดซ้ายครับพี่เร็วๆหายใจไม่ออกเลยพี่รู้ไหมเนี่ยหายใจไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอะไร เสียงเสียงคริสตัล คริสตัล เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า this is a portal up up there มี
ข้างบน
portal เอ้ยอันนี้รู้สึกจะกลับไปข้างบนมั้ง
อ๋อ
อ่า
เออเขาบอกว่า our เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองของเราอ่า เมืองของเรานี่แม่งจมน้ำไปนานแล้วนี่มึงหากูเจอได้ไงอะไรอย่างนี้ข้างล่างนี้มีทุกอย่างเลยเดี๋ยว มาช่วยสร้างเมืองกันเถอะอะไรอย่างนี้
อ๋อตอนนี้เรากำลังเริ่มสร้างเมืองนะฮะตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มดำน้ำนะครับผมเริ่มดำน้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 ำแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากจะบอกนะจุดจุดนี้ว่าอาหารผมเหลืออยู่หลอดเดียว
ฮะ จุดนี้วะ อาจจะเปิดพี่บี
ตายซะไม่ใช่ละ เดี๋ยวก่อนเอาตอนนี้เดี๋ยวนะเราเคลียร์อะไรไปแล้วบ้างเนี่ยเราเคลียร์ปลูกต้นไม้ไปยัง
เหลือ
เราเราเราเจอแอตแลนติสแล้วเออเจอแอตแลนติสแล้วอ่า
ตอนนี้ตอนนี้ต้นไม้อยู่กับผม
เดี๋ยวเราต้องปลูกต้นไม้กันครับ
อ่าถ้า ถ้าว่ายน้ำให้มือมีจมูกนะพี่นะตามกฎตามกฎนะฮะพี่
ครับผมงั้นเดี๋ยวพี่ลองกลับขึ้นไปข้างบนโอ้โห lonely ไม่มีใครเลย
แล้วผมก็จะตามพี่ไป แบบ
ทำไมมันเหงาอย่างนี้
ผมอยากบอกว่าผม
เอาละครับตอนนี้พี่กำลังจะทำการสำรวจเกาะรอบๆนะครับผมเกาะเกาะ
กำลังสำรวจเกาะนะฮะตอนนี้เกาะก็เป็นเกาะทองเกาะเพชรนะสำรวจได้เรียบร้อยนะว่าความเสียหายไม่ไม่แตกหักนะฮะ
อา ครับครับตอนนั้นครับ คิมคิมคุณครับคิมคุณคิมคุงครับ
ครับผม
ปลูกต้นไม้บนเกาะเลยครับ
ปลูกต้นไม้
โอ้โหฟ้าผ่าใส่ตัวกูตายไหมเนี่ยครับ
เออปลูกต้นไม้ไปแล้วเรียบร้อยครับ
อ้าววันนี้มันเกาะเกาะหลอกดาวนี่หว่าไม่มีอะไรเลย
เออ ช่วยด้วยพี่จะตายแล้วครับพี่เออ ช่วยด้วยฮะ
คุณหลอกดาวทำไม
ช่วยด้วยเออ ช่วยผมด้วย
มันไม่มีมันไม่มีอะไรอยู่บนเกาะนี่เลยนะ
โอ้พี่เป้ฮะจะตายแล้วครับ
ไม่มีเจออะไรเลยนะ ฉันดำลงมาข้างใต้เกาะแล้วก็ยังไม่เจออะไรเลยนะ คุณ ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันล่ะนะ ไม่ดีเลยนะ พี่ว่า
พี่ครับ
ไอ้เหล็กเนี่ยผมพี่ว่ามันน่าจะหา
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วฮะ ผมจะกลับขึ้นไปแอตแลนติกตวนแอตแลนติกแอตแลนติกอ่า
เออ
ข้างหน้า สิบสองนาฬิกาพบความผิดปกติในเกาะ ทำการสำรวจได้
เออแล้วพี่เขาหายไปไหนกันหมดแล้วนี่
เออ ตอนนี้ก็
ไอ้ในในเกาะในเกาะที่มันอยู่ห่างๆไปอีก
ขึ้นข้างบนฮะโอเคฮะผมขึ้นมาข้างบนแล้วครับ
ประมาณ
อ่าเจอพี่โบ๊ทแล้ว
เอ้ยไม่มีกล่องด้วยครับอยู่ในเกาะนี้ครับเดี๋ยวพี่ลองสำรวจดูนะ
พี่โบ๊ท
ทุบน้ำแข็งด้วยมือ
ฮะ
มือแกร่งกว่าหินนะ
พี่โบ๊ทนี่มันคืออะไร
เฮ้ยเห็นเห็นตัวอะไรไหมน่ะตัวตัวขาวตรงนั้นน่ะเห็นไหมน่ะเฮ้ยมันตัวเฮียนี่ว่ะคิม
พระเจ้าพระเจ้า
นั่นน่ะ
พระเจ้าพระเจ้า
เห็นไหม นั่นน่ะเป็นสัตว์ที่ไม่มีในโลก
พระเจ้า
เห็นไหม เฮ้ยสัตว์นี่หายากมาก
สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วแน่นอนเลย
ใช่อยู่ตัวเฮียหายากนะตัวแบบนี้เนี่ย
อาจจะ
โอ้ยเหี้ยหน้ามึงนะ
เอิ่ม
อ้าวพี่เป้เหรอครับ
อ่าใช่ครับเฮ้ย
โอ้
ไอพีคครับ
มาแล้วพี่คิมปะ
พี่เจอ ไอพีคครับ
ไปไปลุยลุย
มาดูดูคิมว่ายน้ำครับ ท้าฟรีตายฮะ ฮึบเป็นไงฮะท่าดำบุดดำไม้เอ้ยดำบุดดำว่ายนะตอนไปตอนมา
ดำ
ดำพูดดำบ้าย
ดำบุดดำบ้าคืออะไรฮะเฮ้ย
ดำบ้าย
ผมเจอผมเจอสิ่งที่พวกคุณจะต้องต้องการครับ
ดำบ้าย
เฮ้ยได้ปลาด้วยคิมเห็นไหม
ครับ
ดูดูดู
ชัดเลยพี่เมื่อกี้ได้เสียงเพ้งเลย
ฮึบโอ้โหเป็นไงล่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้อาหารแล้วพี่เป้
ไหนครับอาหาร
อุ้ย
เดี๋ยวนี้ได้สองชิ้นนี่ได้สองชิ้น
ผมขอ ตัวสิ
เดี๋ยวเขาตกมาให้
เห็นในมือของผมไหมครับ
เห็นครับขอหน่อย
เห็นในมือเห็นในมือของผมไหมครับ
เฮ้ยเป็นไงล่ะคิม
ฮะ
งอ เอาไปสามตัวคนละตัวเอาไปไปเผาพี่ด้วย
อุ้ย
พี่ตกปลาให้
นี่มันนะ อ้าวแล้วปลาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอา
คุณคุงครับนี่ฮะ
อ๋อสไลด์ไปอยู่ด้วย
ขนมปังแข็งล้านปีฮะกินไหมครับลองดูว่ามันกินแล้วฟันจะหักหรือเปล่ามากินพุงเรามาลองขนมปังกัน กับจบกับ
ตั้งใจตกปลาอยู่พี่ตั้งใจตกปลาอยู่ครับ
กับพุง
ตั้งใจตกปลาอยู่ฮะ
ออกฟิชชิ่ง
เฮ้ยขนมปังหายไปไหน
ขนม อยู่ข้างขวาพี่ไอ้ ขนมปังแข็ง
ไปไปนึงนะพี่อย่าลองลองกินไปนึงครับ เออเฮ้อขังออกเฮ้อขังขังอ่าไปยังชั่ว
อืมกว่าจะกว่าพี่จะขบฟันลงไปได้นี่เล่นเอาเหล็กหลุดเลยนะฮะ
แม่ง เล่นเอาจอยเป็นรอยเลยครับพี่
อุตสาหคำว่าขบฟันนี่มันต้องเป็นอะไรที่อลังการมาก
เมื่อกี้กัดจอยนะ ให้มันเข้าบรรยากาศ ไปไหนกันนะพี่
เดี๋ยวก่อนครับผมผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้เราทำชุดเหล็กครบทั้งตัวแล้วเหล็กมันจะหาจากไหน
นั่นดิผมก็คิดอยู่เนี่ย
เหล็ก ใช่ถ้าเรื่อง
ดูข้างใต้แม่งก็มีแต่น้ำ
ถ้าเรื่องธงเรื่อง
คือ
อืม
อย่าว่าแต่เหล็กเลย cobblestone สักอันยังไม่มีเลยฮะ
เฮ้ยผมเห็น cobblestone นะ
ผมเห็นตรงลาวางั้นเดี๋ยวผมลองลงไปตรงลาวาเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีคำใบ้อะไรอยู่ตรงนั้นก็ได้
ข้างล่างมีลาวาด้วยแหละ ใช่ ใช่
ช่วยด้
ไปกิน
ว ย ช่วยข้าด้วย
ไปกิน
หาทาง ลงอยู่
help me please
น่าจะทาง
เดี๋ยว
เออได้ปลาแล้ว
หามุมอยู่หามุมอยู่
พี่โบ๊ทนี่อาชีพนักตกปลาในตำนาน
เฮ้ยบอกแล้วพี่ตกปลาเก่ง
อ่า
นี่
เฮ้ย
เออพี่ว่าลมหายใจของพี่กำลังจะหมดแล้ว
พี่เป้เขาห้ามตายวะพี่หรือว่าตายได้ฮะ
ตายได้แต่ไม่ควรครับ
เราต้องโชว์เมพห้าม
เฮ้ยผมผมผมดังแอคนะครับเอาละครับมันแอคแล้วครับมันแอค
ขึ้นมาครับ
ดังแอด
แล้วครับมันแอคแล้วครับ
อะไรแอดพี่เรือเหรอ
ห้า สี่ สาม
สาม
นั่นไง
จมน้ำอะบอกเมื่อกี้บอกห้ามตายทุเรศที่หายเลยพี่
เออ
ก็ใครเอาหมวกไปใส่อ่ะไม่ยอมให้พี่ใช้อ่ะ
เอา เอาอะไรวะ
อย่าให้รู้นะเออ
เออหมวกผมก็เป็นคนหามาผมพี่เดี๋ยววะเนี่ย
เอออย่าให้รู้นะ คุณคิมครับมันไม่ใช่ทางนั้นครับ คุณคิมครับมันผิดทางครับ มันต้องลงไปข้างล่างกว่านี้ครับคุณคิมครับไม่ใช่ทางนั้นครับ
เอา ทำไมที่ตายกันจังอะฮะผมยังไม่
โอ้
แล้วถ้าคุณคิมทำอย่างนั้นแล้วมันจะลงมาไม่ได้อีกเลยครับ
ตายเลย
ตายครับเออ
คุณคุณ ทำไมคุณคิมทำอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วมันก็กลายเป็น cobblestone หมดเลยครับ ชิบหายแล้วครับ
เฮ้ยพี่เขา พี่เขาขุดดินจริง เฮ้ยแต่ผมเห็นอยู่นะ
เห็นอะไรอะ
คุณคิมครับคุณคิมทำผิดร้ายแรงครับ
ทำไมล่ะครับ
คืองี้ครับ ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้
โอ้
cobblestone มาใช้เลยครับ แต่คุณคิมระเบิดมันให้กลายเป็น obsidian ไปหมดแล้วครับ
อ้าวคริมทำไมทำกันนะครับ
ระเบิดเลย ระเบิดให้กลายเป็นผุยผง
คุณคิมทำไมทำอย่างนี้นะครับ
อาจจะมีไอ้ท้าทายกว่านั้นก็เป็นได้นะ
โอ้คุณคิมอาจจะสั่งความท้าทายให้เองนะ
โอเคฮะก็กล้องของเราถ่ายเป็นสองมุมนะครับผม ถ้าอยากจะดู ช่องของพวกเราก็ดูช่องนี้ฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนครับผม ถ้าอยากดูกล้องอีกมุมนึงฮะ
เปลี่ยนไป
ต้องมาดูช่องของคุณคิมนะครับผม โอเค
พี่ว่าพี่จะตรอมใจตายกับการกระทำของคิมเมื่อกี้แล้วอะไม่มันไม่มันหมดสิ้นหนทางแล้วอะเราไม่มีลาวาแล้วทำไงดีอะ
เฮ้ย ลงไปไม่มีแอตแลนติก ทำไงเนี่ย โอ้ ลงมาตรงนี้ เจอตา
คุณคิมครับทำไมทำอะไรไม่ปรึกษาเลยครับ
bedrock
เอ้ยแต่ถ้าข้างล่างข้างล่างหินมันมีลาวาอีกหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีนะครับเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องห้ามหมดความหวังไว้มันอาจจะมี
มีปะ
เฮ้ย โอ้
ที่อื่นที่มีอีกก็ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me โอ้ help me
แล้วคุณจะขึ้นยังไงครับ
โบทเฮล พี่โบทเฮลมี
เออ
งาน ที่ครับเป็น
ผมว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปที่แอตแลนติกก็ได้
ผมอยู่พี่เป้ฮะรู้สึกว่าแอตแลนติกมีแค่หมู่บ้านเดียวนะพี่
ครับอ้าวแล้วเราจะหาเหล็กมาจากไหนครับมันมีวิธีไหมต้องลองถามน้องๆเขาดูเนาะ
ต้องขุด
เราแม่งยิ่งโง่ๆอยู่
อาจจะ
ขุดปะ
เอาละครับเราผมจะทำการ hibernate ตัวเองครับหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยน้ำอ่ะ จริงๆมันไม่ได้เรียกว่า hibernate นะเราไม่ใช่
ไฮเบอร์เดต
เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้ไม่ได้ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยครับผมรู้สึกว่ากำลังตกสู่เบื้องล่างครับ
คาร์โบไฮเดรต
พี่เป้ฮะเขาบอกให้เราสร้างเมืองใหม่ เราก็ต้องทุบบ้านเขาทิ้งพี่
โอ้เป็นอย่างนี้เองนะ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทุบทีละบ้านกันเลยดีกว่า
ฮะ
เอาจริงเอาจริงเหรอพี่
พี่ว่าแม่ง อุ้ยตกใจอุ้ยซอมบี้เฮ้ยมีซอมบี้ได้ไงอ่ะ
สิ้นคิดมากครับผม
ผมว่าซอมบี้อาจจะจากพวก
เฮ้ยเจอกล่องครับ เจอกล่องครับ
เจ๋งเป้ง
เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้ทุบประตูอะครับมันมาจากไหนอะครับเฮ้ยเจอกล่องคราฟได้ไงมีกล่องคราฟด้วยเหรอ
เออ มีพี่
แล้วพี่ๆเขาอยู่ไหนกันอีกแล้วเราหาเขาไม่เจอ
อุ้ยเจอลาวากับน้ำครับ
งานมีอย่างที่สอง
พี่เป้เจอลาวากับน้ำพี่เต็มเลยครับ อ่าเราเราผลิต stone ได้แล้ว
อ๋อผมเจอบ้านที่มืดแล้วครับเป็นบ้านที่มีซอมบี้เกิดอะครับมืดแบบมืดสนิทเลยอะ แล้วบ้านนี้ก็มีกล่องคราฟอยู่
เอ๊ะเดี๋ยวพี่
บ้านนี้มีกล่องคราฟโป๊คุง
พี่เป้อยู่พิกัดไหนคะเนี่ย
บ้านไหนวะ
เดี๋ยวผมหยิบเดี๋ยวผมหยิบกล่องคราฟออกมาจากที่บ้านนี้ก่อนเฮ้ยมีตู้หนังสือด้วยครับบทคุง
ผมก็เหมือนกันพี่มีตัวหนังสือด้วยฮะ
ที่ไหนครับเนี่ย
คนละบ้านกับพี่อะครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราหาบ้านหนึ่งเอาไว้รวมกันดีกว่าเนาะงั้นเดี๋ยวผมขออนุ
อ่าบ้านที่เหลือก็ทำลายทำลายทิ้งได้ครับไม่เป็นไร
ผมขออนุญาตนะครับถูกนะฮะถูกแล้วฮะ
เหมือนขอเจ้าที่ยังไงก็ไม่รู้
โอ้ยหนังสือเต็มเลยกระจายเลยฮะ มาเป็นเศษหนังสือ
เมื่อไหร่ต้นไม้มันจะโตวะเนี่ย
เออโอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ part หน้าดีกว่านะ ใครรู้วิธีหาลงหาเหล็กนะ ก็ช่วยกันพิมพ์ใต้ description ด้วยนะครับผม ก็ Steep Family นะฮะก็ผมโบ๊ทคุงแล้วก็พี่เป้ไอเพนกวิน แล้วก็คุณคิมนะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่
ครับ
part สองนะครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
คัชชัดครัช